สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มนะครับ หรือว่าเร่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้แรงขึ้นนะครับ เป็นอีกตัวเลือกนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่า เน็ตของเราช้านะครับ สิ่งที่ต้องไปเช็คและก็สิ่งที่ต้องไปตั้งค่าครับ จะ มาทำให้ดูในวันนี้นะครับ แต่นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องนะครับ เป็นครั้งแรกครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ ผมจะทำลง ให้เพื่อนๆได้รับชมทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าของผมจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ บางทีเวลาเราเล่นสมมุติผมเข้า Facebook เนี่ย มันรู้สึกว่ามัน บางทีมันก็ช้าเนี่ยนะครับรูปขึ้นช้านะครับรูปขึ้นช้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ บางทีนะมันเนี่ย บางทีนะครับ สัญญาณมันเป็น H นะครับ มันเป็น H บวกนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธี การนะครับ สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้มันเป็นนะครับ 4G นะครับ ตลอดนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หาคำว่าการตั้งค่านะครับเนี่ยการตั้งค่าของมือถือเรานะครับ มือถือที่ผมสาธิตนะครับ เป็นระบบ Android นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นระบบ Android นะครับ สามารถทำได้ทุกๆเครื่องนะครับ แต่ว่า ลักษณะการแสดงนะครับ หน้าจออาจจะต่างกันนิดนึงนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองหาหัวข้อนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนมองหานะครับ หัวข้อการเชื่อมต่อนะครับ แตะเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับ เลือกคำว่า นะครับเครือข่ายมือถือนะครับ เครือข่ายมือถือนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่คำว่าเครือข่ายมือถือนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ โหมดเครือข่ายนะครับ ของเครื่อง ที่ผมทำให้ชมอยู่นะครับ เป็น 3G นะครับทับ 2G นะครับ เชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปเช็คเครื่องของเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปนะครับ โหมดเครือข่ายนะครับ นี่นะครับ ให้เรามาเลือกที่ LTE นะครับ 3G นะครับทับ 2G นะครับ เชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ตอนนี้มันเป็น 3G ทับ 2G เชื่อมต่ออัตโนมัติอยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น 3G 2G นะครับ เชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ LTE นะครับ ให้เพื่อนสังเกตที่ด้านบนเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับที่เป็น H บวกนะครับ ผมลองเลือกนะครับ LTE นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ว่า ขึ้นมาเป็น 4G เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆลองไปสังเกตนะครับ ในเครื่องเพื่อนๆนะครับ บางทีมันช้านะครับ ก็ลองมา เข้ามาเช็คตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกไปแล้วเข้า Facebook ให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ผมรู้สึกว่า มันเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เร็วขึ้นสังเกตตรงไหน สังเกตที่เวลารูปภาพนะครับ เด้งโชว์เร็วนะครับ นี่นะครับ รูปภาพมันจะโชว์เร็วนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เครื่องมันจะไม่แหลกนะครับ สัญญาณจะไม่แหลกนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ ช่วยนะครับ เพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้หรือไม่ได้นะครับ ติดขัดปัญหายังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมทำให้ลง ได้รับชมทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ